สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่านและกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิตท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ ขณะโกลิอัสเข้ามาใกล้เพื่อต่อสู้ดาวิดวิ่งเข้าไปประจันหน้าเอามือล้วงลงไปในย่ามหยิบก้อนหินออกมาคล้องกับสลิงโกลิอัสคงงงเนาะ มันไม่เอาไม้เท้าสู้เราหรือไม่มีดาบนะครับไม่หยิบ ก้อนหินกับสลิงขึ้นมานะครับคือผมคิดว่าโกลิอัสคงยืนงงมากกว่านะตรงนั้นโอ้โหมันเหมือนกับเป็นเป้านิ่งเลยนะครับงงมันทำอะไรของมันเนี่ยนะฮะ จากนั้นพระคัมภีร์ก็บอกว่าดาวิดเนี่ยก็เวียงก้อนหินอัดเข้าไปที่หน้าผากของโกลิอัสนะก้อนหินฝังจมเข้าไปโกลิอัสล้มคว่ำลงกับพื้น ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าในสมัยนั้นเนี่ยนักรบจะมีหน้ากากด้วยนะครับหน้ากากที่เข้าไปเห็นเฉพาะ ส่วนของหน้านะฮะแต่ว่าหัว ส่วนหัวทั้งหมดจะต้องมีหน้ากากนะฮะ ในข้อที่50เป็นอันว่าดาวิดพิชิตชาวฟิลิสเตียคนนั้นด้วยสลิงและก้อนหิน แม้ไม่มีดาบก็ล้มเขาได้และฆ่าเขาเสีย ในตรงนี้ก็เห็นอย่างหนึ่งนะครับว่า ถ้ามีพระเจ้าเนี่ย มีการทรงสถิตมีการเจิมนะ อะไรเล็กน้อยในชีวิตของเราก็สามารถทำการใหญ่ได้แต่ถ้าหากว่ามีอุปกรณ์แพง อุปกรณ์เยอะแยะไปหมดแต่ไม่มีการทรงสถิตของพระเจ้านะครับมันก็ไม่เกิดผล พระเยซูจะบอกว่าถ้าขาดจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใด ไม่ได้เลย ในเหตุการณ์ตรงนี้เราก็ได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าเพราะดาวิดมีพระเจ้า ดาวิดสามารถที่จะฆ่าศัตรูได้อย่างง่ายดาย พระเจ้าทรงทำให้ก้อนหินก้อนเดียวฆ่ายักษ์ใหญ่ได้นะ ตรงนี้เหตุการณ์นี้น่าสนใจ ในข้อที่55บอกว่าขณะซาอูลทอดพระเนตรดาวิดออกไปสู้รบกับโกลิอัสพระองค์ก็ตรัสถามแม่ทัพอับเนอร์ว่าอับเนอร์เด็กหนุ่มคนนี้เป็นลูกของใคร อับเนอร์ทูลว่าข้าแต่กษัตริย์พระองค์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดข้าพระบาทไม่ทราบฉะนั้น ซาอูลก็ตรัสว่าจงไปสืบซิว่าชายหนุ่มคนนี้เป็นลูกของใคร อันนี้นะครับ อับเนอร์เนี่ย เป็นแม่ทัพของซาอูลและอับเนอร์เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลย มีผล เพราะในอนาคตนะฮะ ในอนาคตซาอูลเสียชีวิตอับเนอร์เนี่ยเข้ามาสวามิภักดิ์ต่อดาวิดนะครับ เห็นไหมครับว่าเหตุการณ์เนี่ยไม่มีผลต่อคนที่หนึ่งก็คือโกลิอัสและชาวฟิลิสเตียจะยำเกรงดาวิดสองตัวอับเนอร์เองได้เห็นแล้วว่า ทหารคนนี้เก่งมากมาจากพระเจ้าจริงๆสามารถล้มแม้กระทั่งกษัตริย์ของเราเนี่ยสู้ไม่ได้นะคนที่สาม เชื่อไหมว่าโยนาธานเป็นทหารเอกของ ซาอูลนะครับตรงนี้ยังไม่ได้บันทึกโยนาธานย่อมเห็นเหตุการณ์ดาวิดในราชวังที่มีฤทธิ์อำนาจพระเจ้าเห็นเหตุการณ์ในสนามรบ ที่มีความสามารถสู้รบโดยพระเจ้า นะ ในอนาคตโยนาธานเนี่ยจะมาสนับสนุนดาวิดให้เป็นกษัตริย์นะครับดังนั้นดาวิดเมื่อออกมา รบแบบนี้นะมันไม่ได้มีผลแค่ตัวดาวิดและผลคนที่สี่คือพ่อของดาวิดเป็นที่รู้จักของกษัตริย์ละ เขาบอกว่าได้ลูกดีเนี่ยพ่อก็จะได้ดีไปด้วย นะหรือว่าได้พ่อดีนะครับลูกก็จะได้ดีไปด้วยมันส่งผลซึ่งกันและกันตัวนี้ครอบครัวและพี่ๆของดาวิดนะฮะมีผลละเพราะว่าเราพี่น้องของดาวิดย่อมเป็นที่รู้จักของ อับเนอร์แม่ทัพใหญ่ของอิสราเอลและของซาอูลแน่เพราะว่าลูกคนสุดท้องลูกนอกสมรสได้ทำการใหญ่ นำเกียรติมาสู่เกียรติยศแด่ครอบครัวนะ แล้วก็ในข้อที่57ทันใดที่ดาวิดกลับจากสังหารโกลิอัส อับเนอร์ก็นำตัวเข้ามาเข้าเฝ้าซาอูลดาวิดก็ยังหิ้วศีรษะของโกลิอัสอยู่ในสมัยนั้นนะครับ ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นจีน ไม่ว่าจะเป็นทางตะวันออกใกล้นักรบทุกศาสนาเมื่อรบชนะศัตรู ก็จะต้องตัดศีรษะมาพิสูจน์ก็พิสูจน์ว่าได้ฆ่าจริงๆอันนี้ก็เป็นปกตินะครับที่ดาวิดก็จะได้ ยกนำศีรษะของโกลิอัสมาถวาย แก่ ซาอูลว่าดาวิดได้ฆ่าคนถูกต้อง นะ จากนั้น ชีวิตของดาวิดนะครับตั้งแต่นี้ไปเนี่ยจะเริ่มตกต่ำแล้วเห็นไหมครับผมจึงบอกว่าตั้งแต่ต้นว่าจะสอนชีวิตของดาวิดเรื่องความตกต่ำความอัปยศอดสูในชีวิต แต่ทำไมดาวิดจึงรักพระเจ้าและพระเจ้ารักเขา เพราะว่าตั้งแต่นี้ไปชีวิตดาวิดจะไม่ราบรื่นอีกต่อไปแล้วนะเพราะว่าเมื่อดาวิดอยู่ใกล้กับซาอูล ถ้าเราลำดับเหตุการณ์จริงๆนะครับตามประวัติศาสตร์เนี่ย เหตุการณ์นี้เนี่ยน่าจะเกิดก่อนเหตุการณ์ที่ ดาวิดไป เล่นดนตรีถวายซาอูล เพราะถ้าเราเรียงลำดับใหม่นะครับเราต้องเข้าใจว่าเวลาคนลำดับเขียนพระคัมภีร์เนี่ยเขาไม่ใช่นักประวัติศาสตร์นะฮะเขาลำดับตามที่เขาจำได้ เหตุการณ์เนี่ยน่าจะเป็นเหตุการณ์อันต้น และหลังจากนั้นเนี่ยดาวิดก็เริ่มเข้ามารับราชการกับซาอูลโดยที่ดาวิดก็เริ่มที่จะเริ่มจากการเป็นคนเล่นดนตรีก่อนไปไปมามาจากนั้นซาอูลก็บอกว่าเอามาเป็นคนที่จะ แบกอาวุธนะแล้วก็จากนั้นนะครับ ก็ตามไปด้วย ดาวิดเนี่ยก็เริ่มถูกซาอูลแกล้งคือให้ไปสู้รบแต่กลับกลายเป็นสู้รบนะครับพระเจ้าอยู่ด้วยก็เลยชนะตลอด นี่คือเหตุการณ์จริงๆน่าจะเป็นแบบนี้เอาละเราจะพูดตามพระคัมภีร์พูดอีกนะฮะว่าในบทที่18ข้อที่1สำคัญมากบอกว่าเมื่อดาวิดกราบทูลซาอูลเสร็จแล้วโยนาธานรู้สึกผูกพันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับดาวิด เขารักดาวิดเหมือนรักตัวเองเห็นไหมครับโยนาธานนี่เห็นดาวิดมาหลายหลายสถานะละ และโยนาธานเนี่ยเขาเรียกว่าพระเจ้าจัดเตรียมจริงๆเลยนะเพราะต่อไปซาอูลจะไล่ฆ่าดาวิดแต่โยนาธานลูกชายซาอูลนี่แหละคอยปกป้องดาวิดทำให้เราได้เห็นว่าคนเราเนี่ยถ้าพระเจ้ารักพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยถึงแม้มีคนเกลียดนะครับก็จะมีคนปกป้อง ซึ่งในอนาคตต่อไปเนี่ยโยนาธานจะคอยปกป้องดาวิดมาดูนะครับ ในข้อที่2ตั้งแต่วันนั้นซาอูลก็เก็บตัวดาวิดไว้ไม่อนุญาตให้เขากลับบ้านไปหาบิดาอีกเลยนะก็เพราะว่าเหตุผลที่1นะครับตัวของ ซาอูลเองเนี่ยผีเข้าบ่อยๆเลยต้องเก็บตัวดาวิดไว้นะครับมันจะเข้าเมื่อไหร่ไม่รู้อ่ะดาวิดต้องพร้อมที่จะมาบรรเลงเพลงนะทำให้โยนาธานยิ่งรักดาวิดนะเขาเป็นคนช่วยเหลือพ่อของเขาเอง นะแล้วก็โยนาธานก็ทำพันธสัญญาเป็นเพื่อนแท้กับดาวิด เพราะเขารักดาวิดเหมือนรักตัวเองโยนาธานถอดเสื้อคลุมที่สวมอยู่ยกให้ดาวิดพร้อมทั้งเสื้อตัวในดาบธนูและเข็มขัดอันนี้สำคัญมากๆเราจะมองข้ามไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า เมื่อ มี รัชทายาท นะก็คือคนที่จะเป็นกษัตริย์คนต่อไป และเวลาคนจะมอบตำแหน่งรัชทายาทนะครับยกตัวอย่าง เมื่อเอลียาจะยกตำแหน่งผู้เผยวจนะคนต่อไปการเจิมให้กับเอลิชาเขาจะให้เสื้อคลุม นะ และในตรงนี้นะครับเมื่อกษัตริย์ซาอูลเนี่ยถ้าเขาตายไปนะครับคนที่จะเป็นกษัตริย์คนต่อไปต้องเป็นโยนาธานเพราะเป็นลูกคนโตและเป็นราชทายาทแต่ตรงนี้เหมือนกับการเผยวจนะ หรือการยอมสละตำแหน่ง หรือการแบบรักจนให้ทุกอย่างเพราะว่าโยนาธานเนี่ยมอบเสื้อคลุมกับอาวุธพี่น้องรู้ไหมครับว่าราชทายาทนี่สำคัญนะครับ คือกษัตริย์ตายปุ๊บราชทายาทเป็นกษัตริย์ได้ทันทีดังนั้นดาบชุดทั้งหมดจะไม่เหมือน ลูกคนอื่นๆและในตรงนี้เอง โยนาธานนะครับ ยกตำแหน่งรัชทายาทคือกษัตริย์องค์ต่อไปให้ดาวิดโดยดาวิดไม่รู้ตัว และโยนาธานก็ไม่รู้ตัวว่าวันหนึ่งมาดาวิดจะได้ใช้ชุดรัชทายาทจริงๆนะได้เป็นกษัตริย์อันนี้เขาเรียกว่าโยนาธานเหมือนเผยวจนะโดยไม่รู้ตัวนะครับว่าสิ่งจะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นเป็นอย่างไร และในตรงนี้พี่น้องคิดว่าซาอูลเนี่ยต้องอิจฉา เพราะว่าในเมื่อลูกของเราเนี่ยโยนาธานรัชทายาทเรามอบตำแหน่งมอบอาวุธพิเศษให้ว่าจะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปเอ๊ะทำไมกลับกลายเป็นดาวิดไปใส่แทนนะครับโอ้โหนี่ ซาอูลต้องสังเกตละ และซาอูลนะครับก็มอบหมายดาวิดเนี่ยให้ไปฆ่าไปจัดการอะไร ดาวิดก็ประสบความสำเร็จจนดาวิดประสบความสำเร็จนะครับตำแหน่งก็สูงขึ้น ในกองทัพแล้วก็บรรดาในทหารของซาอูลทั้งหมดเลยนะครับหันมารักชอบดาวิดละ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าทหารซาอูลเนี่ยไม่ชอบซาอูลก็เยอะนะฮะเพราะซาอูลเป็นคนที่ ผีผาม ไม่เชื่อฟังพระเจ้าถวายเครื่องบูชาเองไม่ฟังพระเจ้านะครับพระเจ้าบอกให้ฆ่าเขาไม่ฆ่าหรือมีคำสั่งแปลกๆนะครับว่าถ้ารบไม่ชนะห้ามกินนะครับหิวน้ำก็ต้องรบนะครับกินก็จะถูกประหารชีวิตเนี่ยก็คือว่าพวกทหารเนี่ยกลับหันมารักดาวิดในตรงนี้ และดาวิดก็ได้สังหารชาวฟิลิสเตียอย่างมากมายนะครับ จนทำให้พวกประชาชนแล้วก็เหล่ากองทัพร้องเพลงสรรเสริญว่าดาวิดเนี่ยฆ่าคนเป็นหมื่นแต่ซาอูลฆ่าคนเป็นพันและซาอูลก็อิจฉาโกรธแล้วมันมีอะไรตามมาล่ะพี่น้องดูใน1ซามูเอลบทที่18ข้อที่8บอกว่าซาอูลก็พิโรธโกรธนะครับทำไมร้องเพลงชมคนนั้นไม่ชมเรานะ และในข้อที่10วันรุ่งขึ้นวิญญาณชั่วของพระเจ้าก็เข้าสิงซาอูล ซาอูลก็ทรงพร่ำเพ้ออยู่ในวังขณะดาวิดเล่นพิณถวายเช่นเคยซาอูลทรงถือหอกอยู่และรำพึงว่าข้าจะตรึงดาวิดให้ติดกำแพงแล้วพุ่งหอกเข้าใส่ดาวิดแต่ดาวิดก็หลบได้ทั้งสองครั้ง ก็คือหมายความว่า ซาอูลนะครับเริ่มที่จะกลัวดาวิดและไม่ชอบดาวิด และความกลัวความโกรธความอิจฉาทำให้วิญญาณชั่วยิ่งทำงานหนักนะบทเรียนในวันนี้ก็คือว่า ความกลัวความโกรธความอิจฉาจะเปิดช่องให้วิญญาณชั่วทำงานหนักเนี่ยซาอูลในอาการดีๆนะครับเกิดอารมณ์ปุ๊บจะฆ่าเลยนะฮะ ดาวิดต้องสองครั้งก็ชีวิตในวังของดาวิดคงจะใกล้จะจบแล้ว เพราะว่าต่อไปจะเป็นช่วงที่3นะครับตอนต่อไปก็คือดาวิดจะต้องใช้ชีวิตในป่า ซึ่งเป็นการ ที่ดาวิดจะต้องสะสมประสบการณ์ แล้วก็รวบรวมกองทัพใหญ่ทำไมรวบรวมกองทัพใหญ่เพราะวันหนึ่งมาซาอูลตายปุ๊บดาวิดสามารถยกกองทัพมาปกครอง ที่ นี่ดังนั้นทุกอย่างมีเหตุมีผลหมดนะครับ ว่า พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ถึงแม้เหตุการณ์จะย่ำแย่ แต่ว่าทุกเหตุการณ์นั้นมีคนที่เราต้องพบ มีเหตุการณ์ที่เราต้องทำ เจาะจงไม่มีอะไรบังเอิญนะครับ